โอเคนะคนนี้ก็อยู่กับช่องมีนทำ YouTube นะคนวันนี้ก็เรามาทุกคน เราจะพาทุกคนมาเล่น4-4กันเลยนะทุกคน เดี๋ยวตัดไปตอนที่เล่นกันเลยนะทุกคน บ๊ายบาย
ของใครง่ายๆหรอก
โอเคมาละทุกคน มา เราต้องเอาแชมป์ไม่ได้นะทุกคน ถ้าไม่ได้แชมป์แล้วก็ ไม่ได้แชมป์โอ้ ดาวรถเปล่าๆนี่ทุกคนเฮ้ยตอนนี้ตึงอะตึงมากจริง ตึงจริงแล้วว่าแพท2เขาอาจจะไม่ได้ต่อตัดที่ไต่ก็ได้นะทุกคน โอ้เพื่อนนายทำอะไรของนายนี่ แพ้ใช่ไหมเนี่ยทุกคน อันนี้มันต้องแพ้มันเป็นเชื้อสายของเราเชื้อสายเออ พูดผิดตลอดเลยตายหมดตี้เลยเหรอ นี่ หมดตี้ง่ายๆได้ไงเนี่ย โอ้โหโอ้โหเพื่อน ใครกล้ายิงเพื่อนข้าล่ะนะนะ เฮ้ยหัวแตก เพื่อนระวัง มันเอาเราวะ เจ็บเจ็บพันยาก่อนพันยาก่อน สเต็ปเรา เฮ้ยทุกคนเหลือตัวเดียว ก็คือตัวนี้นั่นเอง ทุกคนไปจะหมดแล้วโอ้ว้าว แพ้แน่นอนตอนนี้ อ้าวแตก โอ้ว้าว ทุกคนลนเลยลนเลย มันต้องเอาคืนแล้วแหละจังหวะเนี้ย รีบซื้อกันเลยแล้วทุกคน แล้วก็ซื้อเกาะด้วย ของที่จำเป็นที่สุดก็คือเกาะกับไอวอลนะทุกคน เขาบอกว่าถ้าใครเอาแบนกินมามันจะดีที่สุดเลยเพราะว่ามันต้องมีไอวอลมันไม่ต้องเสียตังค์ก็ได้แต่ว่ามันนั้นอะ เขียนะทุกคน ตายอีกแล้วนะเพื่อนตอนนี้มันเอาคืนเรานะ ใช่ไหมวะ มันต้องเอาคืนแหละทุกคนมันไม่เอาคืนก็บ้าละ มันต้องเอาคืนที่เรายิงมันตายก่อน แล้วว่าตอนนี้มันก็ชนะเหมือนเดิมนั่นแหละ เราอยากให้มันรู้ว่าเราอยู่ตรงนี้ อุ้ยมันรู้แล้วทุกคนว่าเราอยู่ตรงนี้เพื่อนแตก เพื่อนเอ้ย มีชุดได้ไหมนี่ เพื่อนที่ดีที่สุดก็คือคนนี้นั่นเอง เพื่อนเราแตกนะ เฮ้ยหนีหนีหนี โอ้แพ้แล้วเนี่ย เนี่ยมันเอาเราเนี่ยเห็นไหมเนี่ยโอ้อะไรอ่ะ แพ้แล้วเนี่ย โอ้มันเอาคืนจริงด้วย โอ้โห อะไรเนี่ย ตอนนี้ตึงอยู่นะตึงอยู่นะ เอา M60 แล้วกันผมไม่ได้ซื้อเกาะ น่าจะอันนั้นไปเลยว่ะไม่ได้ซื้อเกาะ เฮ้ย แล้วโดนซองควงอัดตายเนี่ย2 เม็ดตายนะมันเข้านัดละ100เหรอวะ เฮ้ยเพอีกแล้วตานี้ก็ ตอนนั้นใช่ไหมมันไม่อัดคลิปให้อุ้ย ยิงเราแน่เลย เห็นไหมล่ะ น่ะ กูแตกลาชาเบอร์ ลาชาเบอร์ชุบทีลาชาเบอร์ มันลงใช่ไหม น่าใช่แหละน่าจะใช่แหละ ไม่กล้าลงชาร์จเลยอ่ะ ลองลงอะ ลงชาร์จก็แตกอุ้ยเอาเพื่อนยิงแตกเลยอุ้ยยาพันยาก่อน ไม่น่าโดดลงมาเลยอ่ะ ไม่อยากแตกฉันไม่อยากแตกตอนนี้เพื่อน เราไม่อยากแตกตอนนี้นี่ เฮ้ย ขอเหอะคลิปเนี้ย คลิปก่อนมันไม่ได้อัดคลิปอ่ะมันชนะแล้วอ่ะแต่มันไม่ได้อัดคลิปประเด็น เอาแตก มาลงนี่มาลงนี่ เอาไหมวะ แตก ยิงอีกชื่ออุ้ยโอ้โห เราต้องอยู่ข้างล่างว่ะ เฮ้ยไม่มีเลยวะ เฮ้ย โอ้เรามีไอ้บออยู่ ต้องได้แล้วแหละ ตรงเนี้ยมันดีที่สุด เชื่อไหม เฮ้ยเหลือคนสุดท้ายทำไมต้องให้เราแบกด้วย เฮ้ย เกินไปแล้ว แล้วมันคลิปยาวกว่าเดิมแล้วเนี่ย ได้ตาเดียวเองเหรอ คลิปตึงเกิน คลิปโคตรตึงอ่ะ จะตัดไปตอนตาที่2นะทุกคน ไอ้ตาที่3นั่นแหละ เพราะมันคลิปมันยาวแล้ว มันต้องลงแล้วล่ะทุกคน เออ หัวแตก ตัดไปคลิปที่ 3 เลยละกันนะทุกคน
มา
โอเคคนเมื่อกี้มันเป็นอะไรไม่รู้นะ เมื่อกี้มันหายไปเลยอะคลิปมันแบบยาวเกิน เขาบอกคลิปมันยาวเกิน ที่มันคลิปมันยาวเกินจริง เมมมันไม่เยอะ แต่คลิปมันยาว เดี๋ยว เหลือกี่คนแล้วนะเหลือสองตัว อยู่นี่ไหมอะ เขาอยู่ไหนกันหมด เฮ้ย คลิปนี้มันจะยาวหรือเปล่านี่ เอ้ยอยู่กับเพื่อน เออ ชนะแล้วนะทุกคน โอเคทุกคนคลิปนี้ก็ขอจบเป็นเพียงเท่านี้แล้วกันนะทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าทุกคนก็ บ๊ายบายทุกคน